สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้สดใส่เห็ดผึ้งหวานกันนะคะ หน่อไม้และเห็ด เป็นพืชผักที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล ให้ประโยชน์ต่อร่างกายทางด้านวิตามินต่างๆ และสารอาหารประเภทโปรตีน ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ก่อนแกงเรามาดูวัสดุและเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ หน่อไม้นี่ต้มสุกมาเรียบร้อยแล้ว เห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ จะมีตะไคร้ พริกสด หอมแดงบุบ ลูกกระเจี๊ยบ ใบแมงลัก ชะอม น้ำย่านาง ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ น้ำปลาร้า น้ำปลา และผงนัวค่ะ เราไปแกงกันเลย เรามาแกงกันเลยนะคะใส่น้ำย่านางลงในหม้อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดผึ้งหวานของเราค่ะ ต้องกินอาหารตามฤดูกาลนะคะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ หอมแดงบุบ และพริกสดลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้หม้อเราเดือดค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับพริกหลอเพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ นี่ยายเล็กใส่ที่เป็นลูกแล้วก็ใส่ที่ผ่าแล้วนะคะใครชอบเผ็ดก็ได้เลยค่ะสำหรับลูกโดดของเรา รอให้หม้อเดือดก่อนค่ะ ถ้ามีฟองก็สามารถตักฟองทิ้งได้เลยนะคะ แต่ไม่ตักก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเล็กก็จะปรุงนะคะ ใส่ เกลือลงไปค่ะ กะพอประมาณนะคะไม่มีสูตรตายตัวนะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แกงอีสานขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ปรุงให้จางไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเค็ม ตามด้วยผงนัวค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้ก็จะใส่เนี่ย ลูกกระเจี๊ยบลงไปด้วยค่ะ พร้อมกับข้าวค่ะ ที่ยายเล็กใส่จะเป็นข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวลงไปทำไมเพราะว่าเห็ดที่ยายเล็กแกงเนี่ยจะเป็นเห็ดป่านะคะ ไม่ทราบว่าจะกินได้ทุกดอกไหมภูมิปัญญาชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าใส่ข้าวลงไปข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะถ้าข้าวเปลี่ยนเป็นสีแดงแสดงว่ามีเห็ดมีพิษปะปนอยู่ด้วยนะคะเราจะได้ระมัดระวังแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะเพื่อนๆยังไงก็แล้วแต่เราต้องใช้เห็ดที่เรา แน่ใจว่ากินได้ทุกดอกนะคะเก็บมากินค่ะพี่น้อง เนี่ย จากนั้นเราก็จะปล่อยให้หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีฟองก็สามารถช้อนฟองทิ้งได้เลยนะ บางคนไม่ช้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยายเล็กจะช้อนออกนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการแกงของยายเล็กเนาะ บางคนอาจจะไม่แกงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะตามความพอใจนะคะ บางคนอาจจะแตกต่างจากยายเล็กก็ได้ แต่วิธีนี้แกงแล้วรับรองเลยออกมาอร่อยค่ะพี่น้อง ยานางเก็บเอาอยู่หลังสวนยายเล็กนี่เอง ยานางต้นนี้เคี้ยวคุณดีมากค่ะ เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาชอบเขาบอกว่าเขียวดี เดี๋ยวจะปล่อยให้หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะหม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ ช้อนฟองทิ้งนะคะ เราก็ดูว่าลูกกระเจี๊ยบเราสุกหรือยังนะคะ ใช้ช้อนหรือทัพพีจิกๆเอา อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆเราต้มให้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดป่านะคะ เราต้องให้มั่นใจว่าเห็ดเราเนี่ยสุกดีนะคะ เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะ พอสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ชิมรสค่ะ รสชาติให้ออกนัวนะคะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากนะ จากนั้น เราก็จะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ อร่อยแล้วนะคะอร่อยแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยนะคะความเค็มตามชอบเลยนะคะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆหอมมาก จากนั้นก็จะใส่ เนี่ยค่ะ ชะอมค่ะ ใส่ชะอมลงไป ตามด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ เดี๋ยวก็ยุบค่ะ หอมชะอมหอมใบแมงลักขึ้นมาเลยทีเดียว พอใบแมงลักกับชะอม สลบนะคะเราก็ เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะน่าทานไหม เมื่อแกงเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเช็คเม็ดข้าวของเราว่า เปลี่ยนสีไหม ปรากฏว่าข้าวของเราเป็นสีขาวค่ะ ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงแต่อย่างใดแสดงว่า เห็ดนี้ไม่มีเห็ดมีพิษปะปนอยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้สด ใส่เห็ดผึ้งหวานของเรา น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย